เพิ่งรู้เหมือนกันนั่นแหละว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เราได้จ่ายเราโดนหัก 3% 5% 10% หรือว่าหักตามที่เราสมัครใจเนี่ยมันสามารถจะกู้เงินออกมาใช้ได้ก่อนได้ แต่ว่ามันจะโดนดอกเบี้ยด้วยอยู่ที่ 10% ต่อปี ผ่อนกันได้ยาวก็จริงนะ 60 เดือน เพียงแต่ว่าคิดแล้วเนี่ยเก็บเงินสะสมไว้กินปันผลก็ดีนะ เก็บไว้ใช้ยามเกษียณก็จะดีที่สุด ถ้าคุณไม่ได้จำเป็นอะไรเนี่ยก็ไม่อยากให้คุณกู้ออกมาใช้กันหรอก ใครที่ไม่มีทางเลือกนะ แต่บังเอิญเนี่ยคุณอยากจะกู้เงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกับเขาบ้าง และณตอนนี้เนี่ยคุณเองก็คงจะมีเงินสะสมไว้ไม่น้อยกันเลย แต่ก็แอบตลกอยู่นิดนึงนะ ว่าเงินของเรา แต่เราเนี่ยจะต้องไปกู้มาใช้ แถมจะต้องเสียดอกเบี้ยทำไม แม้ว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยดอกเบี้ยจะดูแพงกว่าไปกู้เงินสามัญของสหกรณ์อันนี้มันก็จริงอยู่ จะกู้เงินกองทุนคุณไม่จำเป็นต้องลาออกจากกองทุนก่อนนะ คุณก็ส่งต่อแบบนี้ไปแบบเดิมนี่แหละไปเรื่อยๆ เพิ่มเติมคือว่าต่อจากนี้เนี่ยคุณจะต้องใช้หนี้การที่คุณกู้ยืมเงินกองทุนมานั่นแหละ คุณล่ะจะไหวไหมล่ะ หากไหวก็ติดต่อกู้กันได้เลย ผ่านการอนุมัติมันก็ดีนะ คุณไม่จำเป็นต้องไปหานอกระบบด้วย บางคนเนี่ยเขากู้กันมาหลายรอบแล้วด้วย ใครอยากจะกู้บ้างล่ะต้องทำยังไง อันดับแรกไปเคลียร์ตัวเองซะก่อนนะ ในเรื่องของการผ่อนการจ่ายเนี่ยทำให้มันเป็นปกติหรือยัง ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้าไปหา HR นะ หรือว่าฝ่ายบุคคลที่คุณทำงานอยู่ ที่เขาคอยหักเงินสะสมของคุณทุกเดือนนั่นแหละ ไปถามเขาดูเลยว่าเขามีให้กู้ไหม ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีให้กู้นั่นแหละ คุณจะมีสิทธิ์ได้กู้เงินเนี่ยก็เฉพาะเงินสะสมในส่วนของตัวคุณเองนะ หรือว่าในส่วนของพนักงานเท่านั้น แล้วก็จะโดนดอกเบี้ยด้วยระหว่างไม่เกิน 10% ต่อปี ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยมันก็แล้วแต่กองทุนนั้นนะ ว่าอยู่ร่วมกับธนาคารไหน คุณจะกู้กองทุนได้เท่าไหร่เนี่ยคุณก็ดูได้ในเงินสะสมของคุณทั้งปี หรือว่าเงินทั้งหมดเนี่ยดูได้จากใบสรุปกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ HR เนี่ยหรือว่าฝ่ายบุคคลของคุณได้ส่งให้คุณดูทุกสิ้นปีนั่นแหละ อย่างเช่นว่าคุณกู้ได้ที่ 50,000 บาท แล้วส่งสัก 3 ปีเนี่ย คุณก็จะจ่ายเดือนละ 1,600 บาท ใครที่กู้ได้สัก 100,000 บาทนะก็จะตกเดือนละ 3,200 บาทก็ประมาณนี้ แล้วก็แนะนำอย่างนี้นะ การที่คุณจะกู้เนี่ยอย่าให้กู้เท่าที่มันไหวแล้วก็จำเป็น โดยที่คุณเนี่ยดูด้วยว่าคุณได้ผ่อนอะไรเนี่ยเกิน1 ใน 3ของรายได้ของคุณหรือยัง กองทุนมีไว้ให้กู้ก็จริง มีไว้ยามสำรอง มีไว้ฉุกเฉิน แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีทางออกอื่นที่มันดีกว่านี้ คุณก็ควรจะใช้สิ่งนี้แล้วแหละเป็นตัวเลือกสุดท้าย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ